สวัสดีครับ วันนี้บริษัทซันโวนะครับ ได้นำพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูแปลง DN988 นะครับที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอำเภอ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ ก็ได้ทำการปลูกข้าวโพด 988 มาเป็นเวลา 15 วันแล้วนะครับ โดยที่นะครับฝนตกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ และตกแบบ ให้หน้าดินมันแข็งๆนะครับ แล้วก็ไม่ตกอีกเลยเงี้ยหน้าดินแข็งมากนะครับ แล้วตอนนี้ฝนได้หายไปเป็น 10 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ประสบปัญหาภัยแล้งมากนะครับ ในเขตกำแพงคือ ข้าวโพดนะตอนนี้คือแล้งแล้วก็ ทำให้การงอกของเม็ดพันธุ์นะ ลดลงนะครับ ในจำนวนที่เราขับรถผ่านตามแปลงข้าวโพดต่างๆ แต่วันนี้ผมพามาดู DN นะครับ ที่เป็นขั้วตรงข้ามครับ ถึงจะแล้งแต่ก็ยังสู้ครับ เป็นข้าวโพดที่สู้ชีวิตมากนะครับสำหรับใครที่มองหาข้าวโพดแล้งนะครับ ผมมี DN 988 แนะนำนะครับ นี่เลยเดี๋ยวพามาดูแปลงด้วยกันนะครับ นี่คือ DN 988 นะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายตอนประมาณ บ่าย 2นะครับโหอากาศร้อนมากนะครับ ร้อนจริงนะครับ อากาศสัมผัสน่าจะประมาณ 40 องศานะครับ ดูสิครับข้าวโพด DN 988 ความงอกดีครับงอกทะลุดินมานะดินแตกระแหงเลยนะครับเนี่ย ก็ยังงอกดีนะครับ เรื่องปัญหาการงอกนะครับ เราไว้ใจได้ไม่มีปัญหานะครับ คุณลูกค้านะครับหากว่าอยากได้พันธุ์ข้าวโพดที่งอกดีนะครับ ผมแนะนำ DN นะครับ นี่ หลุมละเม็ด2เม็ดเม็ด2เม็ดนะครับ ลองดูนี่ครับ สภาพดินนะครับระหองระแหงนะครับ แตกให้เละเทะหมดนะครับ แต่ก็ DN นะครับ ก็ยังอยู่ได้นะครับ ยัง มีความเขียวต้านทานความแล้งได้ดีนะครับดูจากสังเกตใบเนาะจะเหี่ยวน้อยหน่อยนะครับ ให้ความเขียวดีอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีดินนะครับเป็นพวกพื้นที่ไร่นะครับ มองหาข้าวโพดทนแล้งนะครับ ทนโรคนะครับ มีความแข็งแกร่งต้นเตี้ยนะครับ ก็ฝากตัว DN ไว้นะครับ ก็ยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ มีพื้นที่ว่างเหลืออยู่ทำ DN ไว้นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เสียหายและได้ดีนะครับ ทนแล้งแน่นอนรับประกันจากบริษัทซันโวครับ ขอบคุณครับ